เดี๋ยวนะ มาร์คอยู่รัฐไหนเนี่ย
อยู่ Wellington ครับ
Wellington
ครับ
เดี๋ยวนะ Wellington as US หรือ Wellington as Canada หรืออะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ
Wellington New Zealand ครับ
อ๋อโอเค <laughs> โทษที มีลูกศิษย์ทั่วโลกจริงแบบเมื่อเช้าเมื่อก่อนเราก็ไปเอาไออัลเบอร์ตาก็ที่แคนาดา อ่าฮะก่อนหน้านั้นก็
อ๋อ
แถวกรุงเทพเนี่ยแหละแล้วก็เราโอเค Wellington New Zealand โอเค get ละ
ครับ
โอเค อย่างนี้แหละ โอเค เดี๋ยวนะ New Zealand ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงแล้วเนาะหรือไง
1 ทุ่มแล้วครับ
เราทุ่มแล้วนึงใช่ไหมโอ้มันเร็วกว่าเราเยอะเนี่ย โอเค อัลเบอร์ตาเขา-5เดี๋ยวนะ ตอนนี้ New Zealand นี่หน้าอะไรวะ หน้าหนาววะ
หน้าร้อนครับ
หน้าร้อนเหมือนกันใช่ไหมโอเคเรียกว่าเข้าหน้าร้อน โอเค อ่ะ มาดูกัน ทำทันใช่ไหมครับ ถ้าเห็นบอกข้อสุดท้าย โอเค งั้นเดี๋ยวพี่มาดูของ reading ก่อน
แต่ว่าของเลขยังไม่ได้ค่อยยังไม่เคยเรียน
เลขยังไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ
โอเค แล้วเดี๋ยวนะ เราแป๊บนึง เพราะว่าอย่างของอัลเบอร์ตาเนี่ยเขาเรียนที่เซนต์แอนดรูมาก่อนแล้วค่อยไปนู่น แล้วของเราก่อนไป Wellington เราเรียนที่ไหน
คือผมมาที่ New Zealand ตั้งแต่13
แล้วเราอายุ13ใช่ไหมอ๋อโอเค เพราะฉะนั้น
ครับ
โอเคภาษาไทยเราก็ยังดีอยู่เลย หมายถึงว่าเรามาอยู่ประมาณ3-4 ปีแล้วใช่ปะ
ครับ
อ่ะแล้วภาษาไทยใช้กับใครอ่ะ
ก็ใช้กับแม่
อืม like whole family move there ใช่ปะ excellent โอเคดีมากอืม
เปล่าครับ ผมมาคนเดียว
อ๋อโอเค แต่คุยกับแม่ทุกวัน
ไม่ทุกวัน
อ๋อโอเค แต่ก็ได้ใช้โอเค alright alright
อยากได้ใช้อยู่ครับครับ
โอเค ได้ไม่เป็นไร โอเค เรามาดูกันกัน Alright 15 minute 9 questions ตรงนี้ <laughs> Number one number one ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ number one ไม่ใช่ B นะครับ number one ตอบ A พี่ทำสีแดงไว้ดีกว่าจะได้ โอเค number two number two ตอบ A นะฮะ
ครับ
Number three ตอบ D ถูก four four ตอบ A โอเค five five ตอบ C โอเค six six ตอบ B seven seven ตอบ A Eight ตอบ C ถูก nine ตอบ D แสดงว่ายังไม่เคยสอบ SAT เลยสิ
ยังไม่เคยเลย
ใช่ ไม่เป็นไร ดูจากประสบการณ์ ดูอย่างนั้นก็พอนั้นดูโอเค number one ตอบ D ถูก two two ตอบ D นะครับ three three ตอบ D ถูก four ตอบ A ถูก five ตอบ C นะครับ Six six ตอบ B ถูก seven นะครับผม seven ตอบ D dog นะฮะ eight eight ตอบ A โอเค พอเห็นภาพแล้ว nine nine ตอบ D แสดงว่ายังไม่เคยมีเบสิกผ่านอะไร โอเค ดูเลขสิ 1B ถูก 2B ถูก 3A ถูก 4 4ไม่ได้ตอบเลยเหรอ ไม่เป็นไร
ไม่รู้ทำไง
4ตอบ6ไม่เป็นไรครับ โอเค เลข number five five ตอบ C ถูก six ตอบ D เรามีพื้นฐานเลขที่โอเค พื้นฐานเลขเรารู้เรื่องนะครับ number seven
อ่า จริงจริงครับผมแค่มองมองมั่วๆ
อะไรนะครับ แต่ไม่อย่างนี้เรามีพื้นฐานเลขครับ 7C ตอบ C นะครับ 8 ตอบ B แสดงว่าเราไม่ค่อยเก่งเรื่องฟังก์ชันเท่าไหร่ไม่เป็นไร 9 ตอบไม่ได้โอเคแสดงว่า geometry มีปัญหานิดนึง ข้อ 9 ตอบ 882 นะ แล้วก็ข้อ 10 ข้อ 10 ตอบ 12 ครับ
<laughs>
11 ตอบ 119 โอเคเดี๋ยวเรามา scoring your test ก่อนนี่เดี๋ยวนะเลขเราได้เท่าไหร่เอาดูเลขก่อนดีกว่าอะไรครับ เดี๋ยวดูให้ one two three four five five ถูกห้าข้อเนี่ยนะ raw score ห้าข้อ math score เราอยู่ประมาณที่ไม่เกิน500อ่ะ แต่เรายังไม่เคยแตะเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนจากพื้นฐานโอเค แล้วต่อไป ขอดูตัว English ก่อน Reading and writing score ขอ One, two, three, four, five. Five ถูก five total อยู่ที่ประมาณ350แสดงว่าเราอาจจะต้องปรับจากพื้นฐานเลยนะครับผม โอเค เลขน่าจะรู้เรื่องมากกว่า คุณแม่ เราได้แพ็กเกจที่พี่ส่งให้ไปแล้วใช่ไหม
ได้นะครับ
มาร์คได้หนังสือที่คุณแม่เขาขอไปแล้วใช่ไหมอยู่กับเราเลยใช่ปะ
อ๋อยังไม่ได้ครับจะได้ประมาณวันที่10
แต่ว่าทางออฟฟิศเขา
ว่าต้องรอ
ใช่ใช่เพราะว่าของเราคุณแม่เขาบอกเขาอยากจะได้หนังสือใช่ไหม ใช่ป่ะ
ครับ
มันก็ต้องรอแล้วก็ เพราะปกติเดี๋ยวนี้พวกพี่จะแจกกันทาง PDF แล้วมันเร็วกว่า make sense กว่าเวลาเราต้องปรับหลักสูตรให้กับเด็ก แต่หนังสือแต่คุณแม่เขาขอ request หนังสือไปแล้วใช่ไหม
ครับ
โอเคงั้นก็ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มนะครับกับเวลาที่เหลือ อันนี้ จะเป็นตัว6ชั่วโมงแรกที่เราจะเจอเหมือนในหนังสือที่เราจะได้อยู่ดีนะครับแต่ว่าพี่ดึงตัว basic 6ก็คืออย่างเลขอย่างละ3ภาษาอังกฤษ3มา โอเคเดี๋ยวอัพโหลดให้กัน นะครับโหลด
ครับ
โอเคแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวดาวน์โหลดได้
ได้ครับ
โอเคอันนี้ครับ กดดาวน์โหลดให้พี่เลยฮะ
กดไอ้ ดาวน์โหลด Presentation ครับ
ใช่ซ้ายมือเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นปุ่มเนี่ย
ครับ อัน 6 hour ใช่ไหมครับ
ใช่นะครับมันก็คือเล่มเดียวที่น้องได้กันนะแต่ว่าอันนี้ดึงมาเพราะพี่สอน อีกคนหนึ่ง พี่ X ที่อัลเบอร์ตาคนนี้เขาก็คือจะลองจากไอ้ตัวนี้ก่อนตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบไม่มีพื้นฐานแต่ต้องการเป็นเร็ว เพราะว่ามันลุยไปด้วยแล้วก็มันไม่ซับซ้อนมากนะครับ โอเคตรงนี้เราจะเริ่มจาก reading passage AA ก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้พี่จะทำเป็น multi board ให้น้องแล้ว เราดูจากบล็อกนี้ก่อน ลาย1ถึงเนี่ยลาย20ตรงเนี้ยซ้ายมือเนี่ยคำไหนไม่ได้ชี้พี่แล้วพี่จะบอกความหมายก่อนแล้วเราจดไว้ก็ได้
เดี๋ยวผมไปเอาหนังสือก่อนนะ
ได้เลยครับ เอาหนังสือจดหนังอะไรพี่ต้องการให้เรามีของจดอยู่ข้างๆตัวเดี๋ยวเราไปเอามันเลย
อ่า
ชี้มาเลยครับไม่ต้องนั่นก็คืออันไหนไม่ได้ก็เอาวางเมาส์ไว้คำนั้นนะแล้วก็บอกพี่ ง่ายเร็วว่ะ
คำเนี้ยครับ
Daze แปลว่ามึนงงครับ
คือ1 ถึง 20ใช่ครับ
ใช่ครับ1 ถึง 20เนี่ยตั้งแต่ซ้ายมือเนี่ยเห็นไหมตั้งแต่ดูพี่เห็นไหมตั้งแต่ตรงนี้ ถึงนี่เลยถึง care เลยก็ได้อือฮึ
Assault
Assault แปลว่าการประทุษร้ายและการทำร้ายร่างกายครับ
คำเนี้ย
อืม Sergeant คือผู้กอง
เซลล์อันนี้นี่หมายถึงว่าอะไร
เซลล์คุกครับอันนี้เกี่ยวกับเรื่องไอ้นี่เข้าคุกเพราะฉะนั้นเซลล์ก็คือไอ้ห้องคุกนั่นแหละห้องขัง
ครับ
อ่า
Curse
Curse แปลว่าด่าคำหยาบคาย curse
คำเนี้ย
Nevertheless อย่างไรก็ตาม
คำเนี้ยครับ
ก็ and pound his face pound ในที่นี้นะฮะ คือ like not doesn't would pile on พูดถึงตำรวจเป็นโหลเนี่ย ขึ้นมานะครับ ทับเป็นกอง แล้วก็ at once ก็คือใส่ตัวเขาเนี่ย and pound his face pound นี่ที่เป็น verb แปลว่าต่อยหน้าครับผม
คำนี้ได้ครับ
Pulp ในที่นี้บวมครับ pulp แบบบวมออกมา
คำนี้
ไหนเอ่ย ทีนี้
ตาย
พาวก็กองไงน้องที่บอกกันแล้วเมื่อกี้นี้กองไงครับ
คำนี้
เออกองทับกันเป็นกอง
ไม่มีละ
โอเคงั้นเราก็ move ต่อไปข้างล่างนะครับ นี่จากเห็นไหม20ลงมาถึง35นี่หาที่
แพง
ไอ้เจ้าตัว clang นี่ใช่ไหม clang ในที่นี้นะครับแปลว่ามัน ทำให้แบบ ติดกันอยู่ ทำให้มันเป็นเสียงดังติดกันเนี่ย clang หมายความว่าไงใช่ไหม so a bar door เนี่ย so a bar door clanged upon เนี่ยก็คือเสียงก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งไม่หยุดเข้าใจไหม
อ๋อเข้าใจครับ เบอร์รี่
Bury ก็ bury ไงครับ bury M U R Y bury ฝังอยู่ bury I E D ก็เนาะ
อ๋อ
เออ
ครับ เออ เนี่ย
Stupor มึนงง
คำเนี้ย
อืม Satisfaction ไงครับ satisfaction คือความพึงพอใจ
เอา
Squandrel squandrel ในที่นี้นะครับ คือแบบช่อฉนนะอ่ะฮะ
ช่อฉน
อืม
ช่อฉนนี่เป็นยังไง
ไม่ดีคนไม่ดี อือฮึ He has done up the squandrel pretty good ในที่นี้เนี่ย ก็คือได้ทำอะไรที่มันช่อฉนมันไม่ดี มากๆ
ติงลิง
Tingling ก็คือยังรู้สึกแบบขนลุกเลยอยู่เงี้ยอือฮึ
ไม่มีครับ
โอเค คราวนี้เรามาขวามือแล้วนะครับ อันนี้อ่านวรรณกรรมอาจจะมึนๆหน่อยๆเดี๋ยวต้องค่อยๆ เริ่มจากตรงนี้นะครับ